ไอ้อีอัปรีจันไรเหล่าเนี้ยไม่เคยกลัวมันเลยไอ้หนูแพรรี่ไพรวัลย์เป็นกระเทยบันเดาะ เธอเป็นใครถึงกล้าดีที่จะมาตำหนิติเตียนมาว่ากล่าวสั่งสอนพระผู้เป็นเช่นกับฉันเบียร์คนกะเลวราช ไม่ลิ้นจุกปากก็น่าจะหางจุกตูด
จากที่เราได้นำเสนอประเด็นเดือดในโซเชียลตอนนี้นะคะ หลังจากมีการแชร์คลิปพระมหาอุเทนแห่งวัดชนะสงครามค่ะ ที่ได้ออกมาอัดคลิปแล้วพูดถึงแพรรี่ไพรวัลย์ด้วยคำพูดที่รุนแรงเลยทีเดียว โดยบอกว่าแพรรี่เนี่ยเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วแล้วก็มาอาศัยบวชอยู่ในศาสนาถึง 18 ปี ความตอนหนึ่งว่าแพรรี่ไพรวัลย์ที่เป็นกระเทยบันเดาะตุ๊ดแต๋วเองมาปล้นเอาจีวรผ้ากาสาวพัสแอบมาบวชอยู่ในพระพุทธศาสนาอยู่ถึง 18 ปี ขอถามหน่อยโทษของเองจะมากสักเพียงใด บาปของเองจะมากสักเพียงไหน ซึ่งเองก็ต้องรู้ตัวดีว่าตัวเองนั้นเป็นกระเทยบันเดาะ
ไอ้อีอัปรีจันไรเหล่าเนี้ยไม่เคยกลัวมันเลยไอ้หนูแพรรี่ไพรวัลย์ ที่เป็นกระเทยบันเดาะตุ๊ดแต๋ว แจ๋วแจ๋วแตนแตน ตะละตะแต่สะดุลกไปนั้นน่ะ เองมาปล้นเอาจีวรพระกาสาวพัส ธงชัยของพระอรหันต์ แอบมาบวชอยู่ในพระพุทธศาสนา ปล้นเอาอุดมเพศของพระภิกษุ อยู่ถึง18 ปีเนี่ย ขอถามหน่อย โทษของเองจะมากสักเพียงไร บาปของเองจะมากสักเพียงไร ที่เองก็รู้ตัวอยู่ดีว่าตนเนี่ย เป็นกระเทยบันเดาะ
กระทั่งต่อมาทางแพรรี่ก็อัดคลิปสวนกลับไปยังพระมหาอุเทนบอกว่าขอฝากถึงท่านอุเทนนิสัยท่านก็จะเป็นแบบนี้แหละที่ท่านพูดมาแต่ละคำมันเป็นแบบนี้ที่ท่านพูดว่าอัปรีจันจุดๆมันเป็นการหมิ่นประมาทนะคะเป็นพระแล้วมาด่าคำว่าจันจุดๆเข้าฎีกาเลยนะคะถ้าฉันไม่มีธรรมเนี่ยฉันฟ้องท่านได้เลยท่านก็บวชมาหลายพรรษาแล้วเป็นพระมหาเถระแล้วการสอนธรรมก็ควรจะสอนธรรมดิฉันก็ศรัทธาท่านนะตอนที่ท่านไปออกรายการโหนกระแสแต่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยท่านก็น่าจะเคืองดิฉันหรือเปล่าไม่ทราบเพราะดิฉันเตือนท่านด้วยความปรารถนาดีว่าเป็นพระก็ควรจะปลงไม่ควรจะไปแช่งชักหักกระดูกคนอื่นไปพูดเอาว่าอาการเจ็บป่วยมากล่าวมาอ้างเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปขอขมาลาโทษตัวเอง
ขอฝากถึงท่านอุเทนก่อนคือ ท่านจะนิสัยท่านจะเป็นแบบเนี้ย เรื่องปฏิบัติส่วนเรื่องปฏิบัตินะคะเรื่องวัดปฏิบัติส่วนเรื่องวัดปฏิบัติแต่คำพูดคำจาท่านจะเป็นคนแบบเนี้ยท่านอุเทน ที่ได้ท่านพูดมาแต่ละคำนะอัปปีจันไรเนี่ยมันหมิ่นประมาทนะคะ คำคุณด่าคนอื่นเนี่ยเป็นพระด่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยเข้าดีกาเลยนะคะถ้าดิฉันไม่มีธรรมดิฉันจะฟ้องท่านได้เลยนะคะเนี่ย ท่านอุเทน แล้วก็ท่านก็บวชหลายพรรษาแล้ว เป็นพระมหาเถระแล้วเนี่ย สอนธรรมก็ควรจะสอนธรรม สอนธรรมว่าโดยธรรมสอนธรรมดิฉันก็ศรัทธาท่านนะตอนออกรายการโหนกระแสดิฉันก็เรียกว่าท่านอาจารย์อุเทน ศรัทธาที่ว่าท่านก็เป็นปริญญา9เป็นรุ่นครูบาอาจารย์ก็ศรัทธาแต่ว่าเมื่อไม่นานมาเนี้ยท่านน่าจะเคืองดิฉันหรือเปล่าไม่ทราบท่านน่าจะเคืองดิฉันเพราะว่าดิฉันน่ะเตือนท่านด้วยความปรารถนาดีว่า เป็นพระก็ปลดปลงเถอะจะไปแช่งชักหักกระดูกคนอื่นเขาทำไม ไปเอาเรื่องอาการเจ็บป่วยมาเป็นเหตุมากล่าวมาอ้างว่าเนี่ยเป็นเพราะ เขาไม่ได้ไปขอขมาลาโทษตัวเองนะแล้วก็เป็นพระถืออัตตา นะจะขอขมาลาโทษเขาจะคนเขาจะเข้าไปหา จะไปขอขมาลาโทษก็จะต้องให้เขาไปปฏิบัตินู่นนี่นั่นพอเขาไม่ปฏิบัติก็ด่าเขา และแต่ละคำที่ท่านพูดเนี่ยดิฉันพูดเลยนะ ถ้าท่านไม่ได้ห่มเหลืองดิฉันฟ้องท่านเลยอปีจันไรเนี่ยมันเข้าข่ายนะคะเข้าเลยไม่ใช่เข้าข่ายหรอกเข้ากฎหมายมันเข้านะคะ เคยมีฎีกานะคะคำว่าจันไรด่าคนอื่นว่าจันไรเนี่ยแล้วท่านอัดคลิปอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ได้นุ่งชุดขาวหรอก
ล่าสุดมีรายงานพระมหาอุเทนถูกหนังสือเตือนให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าว ตามที่ได้มีข่าวปรากฏในสื่อทั้งโทรทัศน์วิทยุรวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับพระมหาอุเทนปัญญาปริทัตโตวัชนะสงครามได้ก่อวิวาทะกล่าวพาดพิงถึงฆราวาสด้วยถ้อยคำที่หยาบคายไม่เหมาะสมเหยียบย่ำความเป็นมนุษย์ของฆราวาสถือเป็นพฤติกรรมก้าวร้าวไม่สมควรอย่างยิ่งแก่ผู้ที่เป็นสมณะและไม่ต้องโดยพุทธภาษิตที่ว่าอนูปวาโทอนูปคาโตสร้างความวุ่นวายในสังคมจนก่อความเดือดร้อนมาถึงพระสงฆ์สามเณรวัดชนะสงครามรวมถึงพระบวรพุทธศาสนาต้องถูกด่าทอบริพาทรุกรานด้วยวาจาหยาบคายอันเป็นวจีทุจริตจากบุคคลทั่วไปผู้รู้เท่าไม่ถึงการเป็นเหตุให้วัดชนะสงครามได้รับความเสื่อมเสียอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งนี้เหตุการณ์เช่นนี้ได้เกิดขึ้นมาแล้วคราวหนึ่งวัดชนะสงครามได้ว่ากล่าวตักเตือนด้วยวาจาจนทำให้เรื่องสงบลงได้บัดนี้พระมหาอุเทนปัญญาปริทัตโตได้ก่อเหตุเช่นนี้เดียวกันขึ้นซ้ำอีกจึงมีคำสั่งให้พระมหาอุเทนปัญญาปริทัตโตหยุดพฤติกรรมไม่สมควรดังกล่าวโดยทันทีรวมถึงห้ามก่อวิวาทะและวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวของฆราวาสซ้ำอีกเพื่อความอยู่เป็นสงบของพระภิกษุสามเณรวัดชนะสงครามรวมไปถึงเพื่อความเป็นสมณะของท่านสืบไปสั่งณวันที่ 2 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 พระราชวัชรกิจจาภรณ์เจ้าคณะ9ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชนะสงครามขณะเดียวกันก่อนหน้านี้พระมหาอุเทนยังได้ว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมว่าเป็นคนกะเลวกะลากเป็นคนตื้นธรรมไม่ใช่คนตื่นธรรมแต่อย่างใด
เบียร์คนกะเลวราช ไม่ลิ้นจุกปากก็น่าจะหางจุกตูด ใช้ชื่อหัวข้อ ปารภธรรมในวันนี้ สอดคล้องสัมพันธ์กันไปเป็นคำคล้องจองประหนึ่งว่าเป็นกลอน เบียร์คนเกลียวราช ได้ในมิตรกนามใหม่แล้วนะ เป็นคนเกลียวราชไปแล้วไม่ใช่คนตื้นธรรม คนเกลียวราช ได้ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งโกรธไปซะก่อนนะ เพราะว่าที่ให้ชื่อ ปารภธรรมในวันนี้สอดคล้องคล้องจองกันนั้น มีความจริงรองรับอยู่ทุกประการ ถ้าหากว่า ในเรื่องนั้นมีความจริงรองรับอยู่ ก็ไม่ถือว่าเป็นคำที่กล่าวไม่ตรงตามความเป็นจริงคำกล่าวเท็จแต่อย่างไร